สวัสดีครับทุกท่านฟังครับ สถานีวิทยุมหาจุฬาเชียงใหม่ FM 106 MHz ขอนำเสนอข้อคิดเพื่อชีวิตเป็นสุข รวบรวมข้อคิดจากที่ต่างๆ มานำเสนอ วันนี้เสนอตอนข้อคิดจากพระอาจารย์ หลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโนกล่าวไว้ว่า รอคอยรับบุญของคนอื่น เหมือนดื่มน้ำติดก้นแก้ว ดื่มเท่าใดก็ไม่อิ่มสักที คนที่มีสติธรรม ปัญญาธรรม ย่อมฉลาดที่จะสร้างบุญด้วยตนเอง เหมือนการเติมน้ำใส่แก้วเรื่อยๆ หิวเมื่อใดดื่มได้อิ่มชื่นใจฉันนั้น